การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม วันนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคุณสองคนมีประเด็นต่อกัน คุณสองคนต่างคนต่าง ห่างไกลกัน การรอคอยของคุณจะเป็นจริงไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม สำหรับคนที่มีการรอคอย คนที่ไม่มีการรอคอยผ่านได้นะ ห้าใบนะ การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม เป็นคลิปโดยรวม คุณมีการรอคอยใครคนนั้นอยู่ใช่ไหม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ คนคนนั้นของคุณเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เวลานี้คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขา มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะ คนคนนี้ของคุณ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คนคนนี้ของคุณเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะ คนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนนะ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคนค่อนข้างจะมีอีโก้มากๆ คนคนนี้ของคุณ The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน คุณสองคนต่างคนต่างเดินออกจากกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน The Tower มีการทะเลาะกัน แยกย้ายกันหันหลังให้กัน Ten of Pentacles คนคนนี้ของคุณจากนี้ไป เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาอยากจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขาจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุดินผสมกันก่อน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ เขาคนนี้รู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ เรามาขยายไพ่กันนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดถึงคุณ คิดถึงความหลังที่ผ่านมา คนคนนี้ของคุณ เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ ต่างๆ เรื่องราวที่ผ่านมา เขา จะกลับมาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขามีความรู้สึกเดียวคุณมากๆ คนคนนี้ สิบถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เขาคิดถึงความเป็นครอบครัว เขาจะกลับมาคุณ การรอคอยของคุณจะสมหวัง การรอคอยของคุณจะเป็นจริง เขาจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมกับคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้